ดูนะครับ โอ้ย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 ดูนะครับเพื่อนๆโอ้ย สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่อง After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับก็กลับมาพบเจอกับทางช่อง After Work กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปจับปลานะครับพอดีฝนตกมาได้2วันแล้วนะครับเมื่อคืนก็ตกแล้วก็ตอนเช้ามืดก็ตกอันนี้ก็เป็นแปลงฝรั่งนะครับ น้ำ เต็มร่องสวนแล้วนะครับแล้วก็ บ่อเลี้ยงปลาตรงนี้ก็ น้ำเต็มเลยนะครับแต่น้ำก็เป็นสีขุ่นๆนะครับเพราะว่าหน้าดินยังไม่มีหญ้าขึ้นพวกโคลนก็ไหลลงไปในบ่อนะครับก็เป็นเรื่องปกติส่วนวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำมันระบายออกมาจาก บ่อตรงสวนฝรั่งนะครับ ปลาเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ เกือบหนีไปได้นะครับตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้เลยนะครับเกือบหนีแล้วเมื่อกี้ มันพอมีน้ำไหลมันก็จะ ขึ้นมาจากลำห้วยนะครับ ขึ้นมาจากลำห้วยวันนี้ผมก็ เอาตาข่ายมาดักไว้นะครับพอดีเดินลงมาสำรวจแปลงฝรั่งเมื่อกี้ เดินลงมาสำรวจแปลงฝรั่งก็เลยเจอ ฝูงปลาซิวนะครับ มันพยายามว่ายทวนน้ำขึ้นไป ในท่อนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้โดดแล้วตัวหนึ่งปลากระดี ก็เลย ผมก็เลยขึ้นไปเอาตะข่ายนะครับมาดัก ตะข่ายก็ดักลักษณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดู ว่ามีปลาเยอะแค่ไหนนะครับ มันพยายามจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปนะครับ อย่าว่าแต่ปลาเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อวานผมได้ปีงควายตัวเบลเลอร์เลย นะครับ อ้าวพูดถึงก็มาเลยนะครับนี่ พูดถึงปีงควายปีงควายก็มาเลย <laughs> มันขึ้นมาจากลำห้วยนะครับเพื่อนๆ ปกติผมก็ไม่ชอบปิงนะครับ มันยึกยือยึกยือยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้นี่ตักดูนะครับว่าจะได้ปลาไหม น่าได้ละ เป็นปลาช่อน ผมไม่ถูกกับปิงเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้เอาไปกินนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว จัดการกับตัวปัญหาก่อนนี่คือปิงนะครับ ไปละไปไหนละ นี่ ปิง อุ้ยอุ้ย ไม่ชอบเลย เดี๋ยวเอาน้ำก่อนครับ ผมจะจัดการกับปลาในนี้ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องตักปลาก่อนนะครับ ขอตักปลาแป๊บหนึ่ง นี่ ดูนะครับ โอ้ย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 ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้ย โอ้เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันนะครับ ถ้าหนีไปได้นี่เสียดายแย่เลย ส่วนมากก็จะมีแต่ลูกปลาช่อนนะครับเพื่อนๆ พวกปลาช่อน วางไว้ตรงนี้ ปลาช่อนแล้วก็ปลาซิว ปลากระดี่นะครับ ตอนนี้ปลาลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ อันนี้ผม ไล่จากข้างหลังมานะครับเพื่อนๆ ไล่จากข้างหลังมา เดี๋ยวจะไปปล่อยลงบ่อให้หมดบ่อที่ขุดนะครับที่จริงตั้งใจจะ ปล่อยพันธุ์ปลาตอน ปลายหน้าฝนนะครับเพื่อนๆ แต่ตรงนี้มัน พอดี ที่ดินแล้วก็บ่อเนี่ยมันติดกับลำห้วยนะครับ พอหน้าฝนปลามันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ทุกๆปีนะครับ พอหน้าฝนแล้วนะ ตรงนี้มันจะปลามันจะขึ้นมานะครับ โดยธรรมชาติของมันเองนะครับเดี๋ยวผมจะกวาดไปให้เยอะที่สุดนะครับ พยายามเอาให้เยอะที่สุดนะครับถ้า จะจับทุกตัวก็คงไม่ได้เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ อยู่ในนี้ก็มีนะครับในถัง มันก็พยายามจะโดดออก เดี๋ยวผมจะยกตะข่ายนะครับ แน่นอนละยกตะข่ายมันก็ต้องมีหนีมั่งนะครับ ดูครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ล้วนๆเลย วันนี้ได้ปลาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปล่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะปล่อยลงตรงนี้แล้วนะ ปลาทั้งหลายเอ๋ย ย้ายบ้าน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะรอดแล้วนะเพราะว่าผมก็เบามืออยู่ ว่ายกันเต็มเลยนะครับ กำลัง <laughs> ผมก็ปล่อยลงไปเลยทั้งอย่างนี้แหละไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะน็อกหรือเปล่า ส่วนมากปลาซิวมันจะไม่ค่อยเป็นไรนะครับ ว่ายไปแล้ว โอเคไปเอาถังมาเลยนะครับ ยังไม่ทันปล่อยก็โดดออกมาแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้แต่งตัวไม่สุภาพ นี่นะครับลูกปลาช่อน ปล่อยลงไปแล้ว ปลาตัวใหญ่ยังอยู่นะครับ แต่ปลาซิวนี่รู้สึกว่ามันจะน็อกนะครับเพื่อนๆน้ำก็ พอได้อยู่นะ ออกมาแล้ว นี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นี่ ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ไปเลย โอเค คิดว่าน่าจะรอดนะครับเพื่อนๆดู ว่ายกันเต็มเลยนะครับนั่น คงจะกำลังปรับตัวนะครับ เพราะว่า ปกติเวลาปล่อยปลาเนี่ย เราต้อง ใส่ถุงเอาถุงที่มีพันธุ์ปลามาแล้วก็วางไว้ในน้ำนะครับ แต่อันนี้คือเราจับมาจาก ธรรมชาตินะครับมันไม่มีถุง มันจำเป็นก็เลย ปล่อยลงทั้งอย่างนี้เลยนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ดูนะครับมันก็ สดชื่นดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ทำสนุกสนุกนะครับไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่ได้กดติดตามช่อง After Work ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง After Work เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามกันแล้วก็อย่าเพิ่งกดเลิกติดตามกันนะครับขอให้ติดตามกันไปนานๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ